ของกระป๋อม ได้อยู่เด้อจ้า หมานอยู่เด้อ ว่าแต่มาฮอดก็พากันลงมือเฮ็ดเด้อพี่น้อง เรามาแต่ ผักใหญ่ใหญ่เด้อ สบายดีสบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีเนาะมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้อากาศยังบ่อบอ้าวปานใดเนาะ เป็นสีลมๆ เมื่อวานนี้ก็ฝนหยิบหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง มื้อนี้จัมโบ้เพิ่นขึ้นไปบนเหนือเอาผักกูดมาให้สะแหลเนาะ ไว้นึ่งแล้วเพิ่นไปของกะปอมมาไว้แจ่วเนาะพี่น้อง มาซ้อมไว้เพิ่นว่าซ้อมนึ่งไว้เด้อเพิ่นว่า ผักกูดสะแหลบ่ได้ไปเก็บเนาะมื้อนี้ แม่ใหญ่เราก็มาแต่ไร่ เพิ่นไปของกะปอมกับหมู่เพิ่นเนาะ
ตัวไปเก็บ ตัวไปเก็บผักกูดหมอ
โบขึ้นไปเอาอยู่นำแม่ย่าว่าจ้ะแม่ย่าเลาไปมื้อหน้า มันไปของกะปอมกับตัวนี้ ซ้อมไว้เนาะพี่น้องแล้วก็ไปนึ่ง ถ้าแจ่วกะปอมนำจัมโบ้ <laughs> บ่รู้สิได้หรือบ่เนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นสีเป็นสีครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมื่อวานนี้หยิบหน่อยหนึ่งพี่น้อง แล้วก็เซา ตอนหัวค่ำดอกพี่น้อง บ่ได้ไปเก็บเนาะมื้อนี้ ว่าสิชวนสาวคอมเพิ่นไปเก็บอยู่คำหลวง ย้านเพิ่นบ่ว่างเนาะพี่น้อง ซันหัวเข่าใส่เด้อพี่น้อง <laughs> ซ้อมเด้เราก็เด็ดตัวมันแก่ออกเนาะพี่น้อง มันแก่โพดก็มี มันสิหยาบเนาะ เป็นสีครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อ บ่รู้ว่ามันสิตกหรือบ่เนาะ ฝนตกพอดีล่ะพี่น้อง ดอกกระเจียวออก ไปหาเก็บดอกกระเจียว ฝนบ่ตกมันก็บ่ออกคือกันเดะดอกกระเจียว นี่ ผักกูดผักกูด แต่ละปีไปเก็บอยู่คำหลวงกับสะคอม แล้วสะคอมเพิ่นบ่ว่างเนาะพี่น้อง คาเฮ็ดเวียกก็เลยบ่ได้ไปเก็บซ้ำ นี่นะ ยอดมันกูดๆ เอฟ ซี เอฟ ซี หลายคนก็ถามมาว่าเอาไปเฮ็ดหยังกิน ลวกกินกับแจ่วเนาะพี่น้อง หรือว่าสิแกงใส่เอ็นใส่หยังก็ได้เนาะ แซ่บพี่น้อง ลวกกินกับแจ่ว แจ่วปลาบ่ หรือสิเฮ็ดแต่แจ่วบักพริก แจ่วมะกอก แจ่วบักเล่นก็ได้เนาะ นี่พี่น้อง ม่วนไปเก็บผักกูด สอมเอาตัวมันอ่อนเนาะพี่น้องมันแก่เราก็เด็ดเอา แบบว่าเราเด็ดแก่โพดนะเห็นมันยาวซะอ่อน <laughs> เด็ดมาบักยาวๆ อันนี้ก็เป็นใบลำพืนมันเนาะอันนี้มันสิเป็นใบเป็นกกเป็นกอแล้ว อืม ว่าฝนสิตกแรงแล้วพี่น้องว่านี้ แยะคราวเดียวเซา สงสัยมันไปตกทางอื่น ฮะ บ่ บ่ จะไปซื้อเพีย นี่มันแก่เนาะพี่น้อง มันเป็นแบบกระแด่นเด้พี่น้อง มันแข็งเราก็เด็ดออกเนาะ เราก็เด็ดเอาแต่ต้นอ่อนมัน ถ้าลุ้นนำจัมโบ้เนาะพี่น้อง ไปของกะปอมกับหมู่สิได้หรือบ่เนาะ สามสี่ตัวก็ยังไคอยู่เดะ พอได้แจ่ว นี่เนาะ อืม มันแข็ง มันแก่เราก็เด็ดออก ไอ้ต้นอ่อนมัน เรากินรสชาติมันก็สิแบบมันมันอยู่พี่น้อง แบบผักปังนี่บ่ เขาเจ้าเอิ้นนะ คล้ายๆแบบผักปัง นี่เนาะ สอมาต้นอ่อนมัน พี่น้องทีมงานจัมโบ้มาแล้วเนาะ ชวนไปของกะปอมนี่ ได้อยู่เด้อจ้ะ หมานอยู่เด้อ กะปอม พอได้แจ่ว ทางสแลสอผัก เอามาลวกเอาเนาะพี่น้อง ลวกเอาก็ได้ สินึ่งเอาก็ได้เนาะ หรือว่าไผ มี เขียด มีเอ็น มีหยังก็แกงใส่ก็ได้เนาะพี่น้อง ว่าแต่มาฮอดก็พากันลงมือเฮ็ดเด้อพี่น้อง ผักหมากม่วงไว้ใส่ก้อยกะปอมเนาะ กะปอมก็ทันละเผาดอก ผักม่วงไว้ก่อน เพราะว่าทางสแลยังลวกผักอยู่เนาะ ใกล้สิได้เอาขึ้นแล้ว พลิกอีกด้านจ้า ผักกูด เอามาแต่นำแม่ย่าเด้ เรือนแม่ย่าพี่น้องจัมโบ้เพิ่นไปบ้านเหนือ สงสัยเพิ่นไปนานะ เพิ่นก็เลยเก็บมา สแลบ่ได้ไปเก็บเองเนาะ บ่มีหมู่ไปนำพี่น้อง นี่
วันเสาร์เด้เขาก็สิไป
แม่ย่านะ อยู่คำหลวงเด้
คำหลวงได้เขาไปเก็บ
เราเก็บอยู่คำหลวงว่ะ
เจ้าหมกไปเก็บ หลายแล้วอะ แล้วเขาเอามาคือ
แล้วบ่ไปเดินกวางบ่นะหั้นน่ะ คนไปเก็บคุมื้อเลยแหละบ่ในคำหลวงน่ะ แต่สิว่าสิชวนเอื้อยแหล่ไปเลาไปเฮ็ดเวียก อ้าวซิมเบิ่งมันสุกล่ะมันโพดแต่เหิง
อืม
ตักใส่ถาด ตักผักกูดขึ้นเนาะพี่น้อง อยากลวกเอาก็ได้อยากนึ่งเอาก็ได้เนาะพี่น้องนึ่งใส่หวด แต่สะแหลมมักลวกแหน่เพราะว่าลวกเอามันจั่งสุกไวเพิ่นว่า หรือว่าสิเด็ดส้อมแกงใส่เอ็นบ่เนาะพี่น้อง ปนกันกับผักหวานก็ได้เนาะ รสชาติก็สิคล้ายๆกับยอดผักปังอะพี่น้อง รสผักกูดน่ะ มันเป็นผักกูดธรรมชาติเนาะ ผักกูดบ้านเราแซ่บเนาะพี่น้อง ลวกกินกับแจ่วหมากเล่นแจ่วมะกอกบ่ แจ่วพริกแจ่วปลาแดกก็แซ่บอะพี่น้อง ของแซ่บก็ขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะ <laughs> นี่ ขั้นต่อไปจัมโบ้เพิ่นสิเผากะปอมเนาะพี่น้อง แล้วก็สิมาผักก้อยกินกับลวกผักให้ละ ผักมีหยาวให้เนาะพี่น้อง น้องเอาค่ะ
สมุกได้ไปเก็บ
สมุกบ่แล้วปลากะเพราไปกับอีหลีบ่
อือฮึไปกับนะ
โอ้ระวังมันหวด มันขวมเด้อ หม้อก็คุ้มค่าเด้อพี่น้อง <laughs> เอากระซ้ำขาดขึ้น นี่เนาะผักกูดเรา ขั้นตอนต่อไปก็คือเผากะปอมเนาะพี่น้อง อืมทันตะ หมู่บ้านนี่ฝนแยะๆค่อยๆพี่น้อง ขี้ดินจนบ่เปียกซ้ำนะ <laughs> แยะพอสองสามมื้อแล้วก็เซา มันตกบ่แรงเนาะจัมโบ้ก็เลยลองไปของเบิ่ง ก็พอมีอยู่ ถ้าฝนตกแรงๆแล้วก็แดดออก แดดจ๊าจ๊าจั่งไปของใหม่เพิ่นว่า อืม เผาแล้วก็มาซั่วเอาขี้มันออกเด้อพี่น้อง แล้วก็มาปิ้งอีก ปิ้งแล้วก็จั่งมาผักก้อยเนาะ อืม ตัวนี้มือกะไก่บ่ เพิ่นไปสองคนกับหมู่เพิ่นเนาะพี่น้องจัมโบ้ เทื่อละตัวนะคะ มีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ อืม ขูดเกล็ดขูดหยังมันออกนะ ทุกคนจัมโบ้เผากะปอมท่าเนาะ สแลสิมาเก็บผักบัวไว้ใส่แจ่ว ผักแม่ใหญ่เวิร์นเนาะ นี่สวนผักเพิ่น มึงดูผักแพรวนะงามๆพี่น้อง ผู้ใดมีไข่ลูกนะเอาผักแพรวนี่เด้อไปกินกับมันจั่งแก้คาวนำแหน่งามๆนี่ว่าจึงเกาะจึงไข่ผักไข่ทองนี่เนาะ นี่ ผักบัวผักไข่ทอง ผักหอมก็มีเนาะพี่น้องหรือว่าสะระแหน่บ่คนไทยเอิ้น ผักแพรวเนาะสิใส่อั่นต้มซั่วน่องงัวบ่นี่เนาะกินกับไข่ลูกบ่ สะแลมาเด็ดเอาผักหอม ไปไว้ใส่ก้อยกะปอม จะบอกว่าถ้าฝนตกแรงอีกจึงไปของใหม่อีกเพิ่นว่า เพิ่นไปกับหมู่เพิ่นสองคนเนาะเอารถจักรคันเดียวไปสะแลก็บ่ได้ไปนำเนาะ เพิ่นก็เลยว่า เด็ดผักกูดลวกท่าอยู่เรือนเพิ่นว่า เรื่องเฮ็ดกินนี่จัมโบ้เก่งกว่าสะแหลเด้อพี่น้อง <laughs> สะแหลบ่เก่งเท่าจัมโบ้ อืม มะลิเอาผักบัวเด้อผักหอมบัวพี่น้อง จนมันสิ เป็นดอก นี่เนาะพี่น้องเก็บมาแล้วล้างเรียบร้อยเด้อ นี่อันนี้หมากม่วงกะสอเนาะผักใส่ มาใส่จักหน่อย นี่เนาะพี่น้องทางจัมโบ้หลังจากที่ว่าเราเผาแล้วเราก็มาซั่วเอาขี้ออกก็มาปิ้งเนาะให้มันสุก จั่งไปผักบัดนี้ก้อย เนาะ ปิ้งข่าพร้อมเด้อพี่น้องผู้ใดบ่มีข่ามาเด้อทางพี่ นี่ ก้อยกะปอมเด้อมื้อนี้ นี่เนาะพี่น้องใกล้สิสุกแล้วมีตัวไข่พร้อมเด้อนี่ กะปอมไข่เนาะ นี่ไข่มันพี่น้อง อืม มื้อนี้บะบ่ร้อนบ่อบอ้าวปานใดเนาะพี่น้องพออยู่ได้เพราะว่ามันบาดบดบาดแดดเนาะ แต่ละมื้อน่ะบ้า ส่ำอยู่ในห้องอบเตาอบเนาะพี่น้อง หลังจากเราปิ้งสุกแล้วก็มาผักมุ่นๆเนาะทุกคนอันตัวที่มุ่นก่อนน่ะคือแม่นข่าเนาะจัมโบ้ผักข่าไปก่อนเนาะ อืมต้องผักมุ่นๆเป็นชิ้นน้อยๆแบบนี้เนาะทุกคนเพราะว่าเราบ่ได้เอากระดูกมันออกเนาะจักหน่อยมันสิคาคอเนาะเราต้องผัก อืม ก้อยกะปอม ยามนี้ก็สิเป็นยามมันแหน่เนาะทุกคน ฝนก็สิบ่ดีแท้ปีนี้ <laughs> เมื่อคืนนี่ก็มื้อวานนี่ก็ตกแยะน้อยเดียว พอขี้ดินลายซื่อๆแหละทุกคน เพราะว่ามันตกอยู่เมืองอื่นเนาะ แรงแต่ว่าทางบ้านสะแหลน่ะแยะพอขี้ดินลาย ทางแต่ว่าทางอื่นน่ะบ่รู้เนาะว่าตกหรือบ่เนาะทุกคน ผักมันมุนเด้อพี่น้อง ผักแล้วเราก็มาคลุกใส่กับนี่ถ้วยหมกม่วงเนาะพี่น้องที่จัมโบ้ผักแล้ว แล้วจึงใส่เครื่องปรุงเนาะ ใส่แป้งนัวเด้อจ้า ใส่หลายนัวหลาย ใส่น้อยนัวน้อย อ่ะ ปลาแดกเนาะ ใส่หลายเด้อเค็มเด้อ อืม ปลาแดกแม่บุญล้ำ ปลาแดกผ้าเหลือง นี่เนาะ
ป่นมา
พริกป่นเอออยู่ในหั้น อืม ใส่ด้วยพริกป่น มักเผ็ดก็ใส่หลายเนาะ มักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยหนึ่ง ข้าวคั่วบ่ นี่ข้าวคั่ว อ่า กูตามแล้วแล้วใส่ลงแดง
ร้อนเลย
คนเลก่อน
ทำร้าผู้เห็นบอกมันเหนื่อยอยู่กำลังเดือด
นี่เนาะ หอมอยู่เด้อพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วเนาะทุกคน อ๋อ เนี่ยคนเลย
ข้าวหอมปิดไปเป็นใบเลย
หน้าตาก็จะประมาณนี้
หน่วยยังเป็นเม็ดคักแท้
ทันเปื่อย นี่เนาะ ซอยผักหอมใส่พี่น้อง เพิ่มความหอมและสีสัน อืม ใส่ผักหอมลงไปแล้วเด้อ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน นี่เนาะ ก้อยกะปอม
นี่ผัก
อ่าแบ่งให้แม่ใหญ่ป๊อกกับพ่อใหญ่เพิ่นกวมเนาะ จะบอกว่าสิไปกินทางหน้าโต๊ะกับหมู่เพิ่น ส่วนซุมพ่อใหญ่เพิ่นกวม จะว่าสิกินอยู่พี่ที่มันไม่เข้ากล้อง นี่เนาะ ผักกูดก็แบ่งกันผู้ละน้อยเนาะ นี่ จัดขึ้นโต๊ะเลยเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
นี่ครับ
อันนี้เด้อผ่านไปก้อยกับผ่านไปก้อยกะปอม เซฟก้อยกะปอมแล้วก็ซ้ายหลาเนาะสองคนนี่
บ่เผ็ดได้ตัวนี้นะ กินเผ็ดบ่ได้
ไปสองคนมานี่ซุเพิ่นทีมงาน มาเด้อมาเด้อก้อยกะปอมหนึ่งผักกูด มาพี่น้อง <laughs> กินข้าวเที่ยงได้เนี่ย สองเฒ่าชวนกินอยู่ครัวชวนบ่มาทางหน้านำเนาะกินทางหน้ามันเย็นพี่น้อง หนึ่งผักกูดผักกูดกะ ก่อนสิลวกพี่น้องใส่เกลือกับแป้งนัวจักหน่อยก็ได้เด้อสแลลืมใส่ ใส่แต่เกลือก็ได้เนาะ อืมอืมเอาจากก้อยกะปอม ใส่หม่วงกะซอแล้วมันจั่งหอมพี่น้อง
กูดแล้วครับ เอาเก็บไม่ได้เยอะ
เราบ่ไปป่านั้นมันมาจักเราไปแต่ในป่าใหญ่ๆบ่อน น้ำมันลมๆน่ะมาจัก
เอาเก็บมีแต่ยอดอ่อนๆอีแหละ ไปลกเลย ธรรมดาหนึ่งเลยครับ
มันแก่มันกระแด่นมันมีตัวกระแด่นนำ ลงมาเนี่ยอ่ะยับมาเลยเดี๋ยวยับมาจังเลย มาเลยพี่น้อง
เนี่ยพริกนะก็
หือ
ต้องยุบ
พริกดิบนะมีอยู่นะ นี่ถุงผักอันนั้นเอาบ่
มันก็
เอาไว้
อืม พริกดิบ
เข้าไปตัวนี้
ลูกโดด อืม
อ่อนคักเลยบักกูดว่ะ ขึ้นเอาเถอะ
อืมเนาะนั่น
สมกได้เก็บ
ขาไปจะสารสิท่านเขาก็จะเก็บคุมือให้พ่อกลัว ขาไปสวน ไม่ทันก็เจ้า
น้ำดูคำยา
อืม
บ่นะ
ก็จะไปแต่เด็ก
นี่คำหลวงเขาเก็บ
เจ้าว่าแล้วไปปลาบอลหน้านี่มั้งจ๊ะ ย่าเคยย่าพาไป บอลเทือนว่าบอลก็จะเอ็ดดินบล็อก ปลาในหัน
อืมนะฮะ
ข้างสวน อาอ่องอยู่ไม่แม่นผู้
นะฮะละ <coughs>
อืม
หน้านั่น
เออพี่น้องน้ำน้ำไว้ก่อนนะคะ
หน้าเครื่องหน้าสวง
อืมข้างหน้าข้างหลังก็มี
ตาทอง มันหน้ามันหน้าวะ ว่าคำเนี่ย
อืม กินแบบ กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง
ไปกัด
อืมเอามาลูกโดด ให้คุณผู้ชม
ตัวนี้ให้กัด
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำหรับก็ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพากินข้าวมาแล้วก่อน ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซุมสแหลในเด้อบ๊ายบายสบายดี